เดี๋ยวสิพามาวัดทรานซิสเตอร์เด้อว่าดีเสียเป็นแบบใดนะครับ อันนี้ทรานซิสเตอร์เบอร์ 2SC 5200 นะครับ มันจะมี 3 ขาเรียงตามขาตามนี้เลย ขา B C E นะครับ B C E ตามนี้เลย B C E โครงสร้างมันจะเป็นแบบชนิด NPN นะครับ สัญลักษณ์ทางไฟฟ้า แต่ที่นี่ถ้า <coughs> เพื่อความเข้าใจในการวัดมันสิเป็นแบบนี้ มีไดโอด 2 ตัวแบบนี้ แต่ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่ามันเฮ็ดงานแบบใด ก็คือทรานซิสเตอร์มันก็เปรียบเหมือนสวิตช์ สวิตช์ขา C กับขา E ที่เป็นหน้า contact ตัดต่อตัดต่อ ถ้ามันจะต่อหน้า contact ได้ก็ต่อเมื่อมีไฟมา bias ขา B ให้ ดังนั้นในสภาวะปกติเฮาวัดขา C กับขา E เนี่ย ที่ยังบ่มีไฟ bias เนี่ย มันสิบ่ขึ้นหากัน มันสิบ่ขึ้นหากันนะครับ จนกว่ามันสิมีไฟเข้ามา bias ขาปุ๊บ หน้า contact นี่มันสิต่อหากันให้ไฟแล่นผ่านขา C มาขา E ได้ โอเค ดังนั้นเดี๋ยวเรามาวัดเบื้องต้น ลองวัดแบบหาขา B ลองเบิ่งก่อนก็ได้ แนะนำให้เป็นมิเตอร์เข็ม มันสิเข้าใจง่ายครับ มิเตอร์เข็มนี่ตั้งคูณหนึ่ง ตั้งคูณหนึ่ง ตั้งคูณหนึ่งแล้วก็วัด สายดำนี่มันสิจ่ายไฟบวกออกมา สมมุติแตะขา B กับขา E มันก็สิต้องขึ้นเทื่อหนึ่ง B กับ C มันก็สิขึ้นเทื่อหนึ่ง บ่คือเฮาวัดไดโอด นี่พอสลับสายปุ๊บ เอาแดงมาไว้นี่ มานี่ มันก็ต้องบ่ขึ้น อันนี้ก็ต้องบ่ขึ้น นี่คือสภาวะปกติของมัน ของขา B นะ นี่ลองเบิ่ง เบิ่งเข็มเด้อ นี่ ขึ้นหนึ่งครั้ง ขึ้นก็ต้องขึ้นประมาณนี้เลย เพราะมันขึ้นสุดเข็มไมล์เลยครับ <coughs> ขึ้นประมาณเนี่ย ใกล้ๆเลข 10 หรือเลข 5 ก็ได้ อันนี้ก็ขึ้น ขึ้นบ้าง เนี่ยแบบนี้ เฮาวัดขึ้นครั้งหนึ่ง นี่ก็ขึ้นเหมือนกัน สลับสาย สลับสายแบบนี้มันต้องบ่ขึ้น เพราะว่ามันต่อแบบรีเวิร์ส นี่ สบายก็บ่ขึ้น นี่ นี่แสดงว่าโอเค นี่ขา B บ่รั่วไปไสมาไส โอเค ทีนี้เบิ่งโครงสร้างนี่ ขา C ขา E มันต้องบ่ขึ้นหากัน เพราะไดโอดมันหันบล็อกไว้ เห็นบ่ มันบล็อกทิศทางกระแสไว้ นี่เฮาก็วัดเบิ่งเลย มันก็ต้องบ่ขึ้น ถ้าขึ้นหมายถึงช็อตเลย ขา C ขา E คันมันขึ้นแสดงว่าช็อต มันขึ้นแบบเนี้ยช็อต ขา C กับขา E เป็นแบบนี้ นี่ต้องบ่ขึ้น อยากรู้ว่ามันรั่วบ่รั่ว ก็คือรั่วบ่รั่วหมายถึงรั่วระหว่างขา C กับขา E แค่นั้นแหละ ที่กระแสมันสิรั่วมาโดยที่ว่าบ่มีไบอัสให้มันปึ๊บมันไหลเลย แต่ว่ามันไหลน้อยๆ มันบ่เป็นหยัง เป็นปกติของมัน ถ้าบ่รั่วเลยแฮ่งดี แต่ว่าปกติมันก็ไหลได้นิดหนึ่งอยู่ มันบ่เป็นหยัง เนี่ย ทีนี้การเช็ครั่วต้องปรับมิเตอร์ไปทีเดียว คูณ 10K มาเลย คูณ 10K คูณ 10K นี่เอานิ้วแตะก็ยังขึ้นได้นะ นี่นิ้วแตะยังขึ้นเลยนะ คือมันรั่ว มีกระแสไหลผ่านตัวเฮาได้นะ แต่ว่าทรานซิสเตอร์ มาเบิ่งทรานซิสเตอร์ ทรานซิสเตอร์ขา C กับขา E ขา C อยู่ตรงกลาง ขา E อยู่ขอบนี่ ขอบขวา นี่ เข็มบ่ขึ้นแสดงว่ามันบ่มีการรั่วของกระแส บ่มีการรั่วของกระแส ก็ถือว่าใช้ได้ตัวนี้ นี่ ถ้ามีการไบอัสเด้อ เบิ่งเด้อ สิไบอัสให้เบิ่ง ไบอัสก็คือ เอานิ้วนี่แตะเข้ากับขา C แหละ ขามิเตอร์นี่ ขา C นี่ แล้วก็มาทิกขา B มันสิแล่น กระแสมันสิแล่นผ่านได้เลย เบิ่งเด้อ เนี่ย เห็นบ่ มันมีการมาทิก เนี่ย ทิกแล้วมาตัดต่อ ตัดต่อแบบนี้แสดงว่าใช้ได้ปกติ อันนี้วิธีการวัดคร่าวๆเบื้องต้นครับ เนี่ย เบื้องต้น อันนี้ใช้ได้ ลองวัดสลับขาเบิ่งก็ได้ มันมีการทิก มันก็ขึ้นหน่อยหนึ่ง แล้วมันก็มีความทานอยู่หน่อยหนึ่งอยู่ ก็บ่เป็นหยังครับ นี่ประมาณนี้ การวัดทรานซิสเตอร์ดีเสีย นี่สัญลักษณ์มันก็เป็นคือไดโอดนี่ครับ วัดแบบไดโอดเลย นี่แบบไดโอดเลย โอเค สำหรับอันการวัดทรานซิสเตอร์ดีเสียก็ประมาณนี้ครับ ลองเบิ่ง ลองวัดประมาณนี้เบิ่ง หรือว่าถ้าเป็นไปได้ก็ซื้อตัวใหม่มาวัดแล้วเก็บค่าไว้ก็ได้ครับ อันนั้นน่ะคือความชัวร์ ซื้อตัวงานน่ะ ซื้อตัวใหม่เฮามาวัดแล้วก็จดค่าไว้ เป็นข้อมูลเฮาสำหรับมือใหม่ที่บ่เคยวัด ก็ประมาณนี้ พอเป็นแนวทางครับ พอเป็นแนวทางในการวัดทรานซิสเตอร์ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ